อือโอ้ย
ผู้ใดชนะ
อย่าแปรค่ะ
ค่ะ
โอ้โอ้
อุ้
ย
เกือบแล้วค่ะ
ยนอนอนอ
โอ้ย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 
โอ้ โ
แบงค์
ตำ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 หกสิบบาทนะค
ห ปาด
ถ้าตกคือไม่ได้กินนะ
ะ ตึง เอาแม่ โอ้ว
อืม
อันนี้ก็บ่ได้
เมื่อไรจะใบ
มันต้องกินแบบ
หมอหมาน
โอ
อืมบ่ได้จักหน่วยใจเย็น
้
โอ้
โอ้
ย
ยบอกออกจังเม็ดเออมันไปใส่เบิดล้มล้ม
ว้า เชื่อมค่ะ เอาแม่ยายมันเชื่อมกัน
ฮะ ฮะ
เจ้าเห็น เอา เอากันได้
ว้ายได้ยี่สิบบาท
ว้าว ได้ยี่สิบเฮ้ยได้ยี่สิบบาท
สิบบาทค่ะ
ยี่สิบก็ยังดี
ปวดอ่ะ เอาไดวะ
โอ้
โอ้ยเชื่อม
เปลี่ยนทาง
อืมมาเนี่ย ไปใส่น้อง
ว้าว
จะได้กินว่ามือดิ
โอ้
โอ้
ย
ได้ได้อยู่สิบ
ว้าว
ค่อยๆตอดทีละนิดทีละนิด
มันสิไปใส่บ่มือเนี่ย มันอยู่แต่หมองแท้
เลี่ยน
มันบ่ไปลบบ่ออกจากปากจังเม็ด
มายายแปร
มีเริ่มหายใจกับบนหัวแล้วพี่น้องเอ้ย
ถ้าตกคือไม่ได้นะ
อุ้ย
ได้ยี่สิบ
ไหนคะ โอเคอยู่นอกกรอบมาคือว่าเอาทั้งนั้น
ได้ยี่สิบอยู่ ว้าวบ่เห็นไปหาหน่อย
โอ้ย
เออบ่หมานบ่หมาน
โอ๊ยอยากจะเอาอย่าเรียกใจ
เอา เฮ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เปียได้
โอ้ย
อย่าเร็วเร็ว
เปียงยังออกยากแท้เฮา
มันติดน้ำลายมันติดน้ำลาย
อืม
โอ๊ย
ว้าย
อย่าเร็ว
อ้ายมาเบิ่งออกมาอ้ายได้แล้วได้ละได้ได้ได้
มายายแปรเอาพวกนี้ให้ได้ค่ะยายเรียนรับไปเลย
ได้ ได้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 มึงกันนะ
ดึง
โอ๊ย
เออ
เอาแม่
โอ้ไปเร็วๆ
เป่ามันเข้าไปในกรงซะก่อน
โอ
โอ้
้
โอ้
โอ้ย
เชื่อมกันไม่ได้นะ
โอ้เฮ้อ
โอ้
เฮ้อมาเนี่ยเฮ็ดจังไดวะ
ได้บอกโอ้ได้อยู่ค่ะสามแบงหกสิบบาท
ว้
โอ
ไม่เชื่อม
าด
้ยตายแล้ว
โอ้ย
เนี่ยเป่าถอเรียนขอเลียวมึง
โอ้
โอ้ย
ค่ะอีกใบเดียว
โอ้ย
อีกใบเดียว โอ้
อ้าว
แกเรียนอีกเทียเดิมมา
อีกเทียนหนึ่ง
แปลภาษาเออเอายายแปลมาดิเอ้ย
ว้า โอ้ย
โอ้ยได้แท้ตึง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 อ่า
เย้ โอ้เกมอันนี้เล่นยากกว่าส่วน
เออเล่นยากแต่ว่าก็ดีเด้หมานอยู่เด้